โอ้กราบสวัสดีกับช่อง Jack Rider นะครับ วันนี้เราก็จะมาซุ่มกาชา DragonBallDokkan Battle นะครับผม
1 เม็ดมันคืออะไรวะ1 ลัง 10 กิโล
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้สะสมครบ
มันมีบ๊วยไหนวะ
54 คริสตัลแล้วในเวลา 3 วัน
ฮะ
ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวเชียว เมื่องวดที่แล้วผมได้สุ่ม
คือบ๊วยอะไรลัง
LR ของเจ้าตัวนี้นะ
มันไม่มี
ของ
มันคือบ๊วยอะไรวะ
โรเซ่
คุณมาช่วยดูผมหน่อยที่บ๊วยอะไรวะ
ของโกคูนะแต่ไม่ได้นะครับ ไปได้ตัวเก่าเก่า
บ๊วยควยอะไรวะ
ผมเคยได้อันเนี้ยตัวหนึ่งโกจิต้าได้ละ2ตัวด้วย
ซัปโปชิโจ
แล้วก็ได้ตัวฟิวชั่นไอเนี่ยไอฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ดองเหี้ย
LR แต่ว่าดันหายไปซะงั้นนะไม่รู้เป็นความผิดพลาดของเกม
ทำไอเทมมาเยอะแยะหมดสัตว์
นะครับ แล้วก็ วิจิโต้ผมได้ตัวหนึ่งก็จะหมดกระชา
เจ็บ
ครับ
ไปฮะ ซื้ออันนี้ให้คุณหน่อยดิ
ตอนนี้ เดี๋ยวทำคลิปอยู่ ตอนนี้ก็ LR เวจิโต้ ได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้สุ่มกับ
เออ
LR เวจิโต้ ก็ลองสุ่มดู
มีหวานไว ลองดูดิมันจะมีไหม
ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ดูทรงน่าจะไม่ได้พิกโลก่อน
แล้วซับโปชิซูอยู่ไหน
อุ้ย
นี่ไงนี่ไง
เอาเป็นคิวเทคอะไรอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ฟิวชั่นอ้าว แต่มันไม่เป็นสีฟ้านะเมื่อก่อนเป็นสีฟ้าเอ้ยแล้วก็มีเทพเจ้าสองฝาแฝดอยู่ข้างบนจำได้ เปิดมาก็อาแล้วเนี่ยเห็นไหม ดวงนะครับเห็นไหมเห็นไหมเอาอา ปิดหมู่บ้านเลี้ยงหมูกระทะกันเลยทีเดียวเชียวนะ เพื่อจะได้อีกสักตัวนึงนะ ดูอย่างนี้ก็เรื่องโรเซ่ก็ไม่เอาแล้วก็ได้ไปปลดปล่อยเส้นทาง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ปวดเมื่อยตามร่างกายมาก สุดท้ายพี่เฟสขึ้นสวรรค์เนาะ
ไม่เห็นมีอ่ะ มีแต่2 โลแล้วมันเข้าตรงไหนวะบวยดองเฮียอะไร
โอเค สรุปว่าเราได้ ตัวนี้ ขั้นแกนแรกที่เราได้นะ ผมแนะนำให้เข้าไปล็อกก่อนนะครับ กันพลาดล็อกตัวที่สำคัญอย่าง SSR LR นะครับผม เพราะมันหายาก โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรับของกันก่อน
เฮ้ย
ว่าเราได้อะไรมาบ้าง
เออ
ซึ่งผมไม่ได้ตั๋ว
บวย
ผมขาดอีก3อัน
ตรามังกรเหรอบวยดอง
ใช่บวยตามมังกร
ดองตรามังกรใช่ป่ะ
Yes sir ซึ่งตั๋วผมน่าจะหมดโควต้าอีเวนต์แล้ว
ลองดูดิมังกรมีเปล่า
เนี่ย น่าเศร้ามากเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นบ้านแมงสาบไปเลยสัตว์
นี่ ก็1ใบอันนี้ก็ใบที่2ใบที่3ซึ่งผมก็ยังทำไม่สำเร็จ
ไว้มังกรเหรอ
ซึ่งตอนนี้ช้ำมาก
ไม่ใช่
ใช่ครับ
จะใช่ตลอดเลยอ่ะ
อ้าวแล้วผมทำไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ขัดกันอีกอาจารย์พูดไงลูกศิษย์ก็ตามกันเลย
โอ้โห
ถั่วต้มไหมนี่อันนี้55นะแต่ว่า
มังกรนะ
มัน52ซึ่งผมก็เสียดายมากเฟลเลย
ไว้มังกร
เฟลจริงๆโอเคแต่ก็ได้กำไรนะจ๊ะเดี๋ยวไปอัพกันเลยดีกว่า
ไอ้ที่เป็นบ้านแมงสาบไอ้เหี้ย
ไปอัพกันดีกว่า ไปเส้นทางกันดีกว่า
หรือว่า1 กิโลวะ ลอง1 กิโลดิมีป่ะ
ผมจะไปที่อะไรตัวนี้
นี่ไงสัตว์ ไว้ดอง1กระปู มันเป็น1 กิโลแจ็ค
Yes sir
เหลือ2 อันน่ะ
ก็สั่งมาเพิ่มเลยจ้ะ เราก็ต้องทำการปลดล็อกตัวนี้ก่อน
เบิกมาเท่าไหร่วะ
แตะไปเลย เราก็จะโดนย้อนเวลาให้กลายเป็นร่างแรก
ไว้ดอง
เราก็มาจิ้ม
เหลือ2
เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง
เบิกมาหรือเปล่า
จิ้มจิ้มเข้าไปจิ้ม จิ้มเข้าไปความคล่องแคล่วไว้ก่อน เป็นตัวที่ชอบมากเลยเบจิโต้เคยคอเป็นตัวที่ทำให้ผมรู้จักดราก้อนบอลตอนป.4
เออเหลือละ
เป็นการที่แบบไม่ซ้ำเพื่อนเพื่อนเด็กแบบชอบเป็นเบจิต้าเพื่อนชอบเป็นโงกุนพิกโกโลอะไร ผมเอามันเลยเบจิโต้ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ ไม่เป็นตัวของใครเป็นตัวของตัวเองมันแค่การล้มล้าง เนาะ โอเคนะครับ ผมจะปล่อย อันนี้ได้ไม่ได้ หลังได้อีกเดี๋ยวผมมาส่งอีก ก็นี่ก็เท่ากันละอย่างละ2ตัว ปล่อยเส้นทางกับโกจิต้าเดี๋ยวผมไปให้ดูโกจิต้าด้วยแล้วกัน นะครับคลิปนี้ก็รีบๆหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เลิกงานแล้วเดี๋ยวก็ มันได้เท่านี้ โอเค confirm เพิ่มเท่าไหร่จาก0โอ้เป็น61เลย แล้วเราก็มาดู ตัวโกจิต้าอยู่ไหน โกจิต้า ยังไงโกจิต้าผมปลดล็อกไปแล้ว นะครับแต่นี้จะอยู่ที่65จะเยอะกว่าเบจิโต้ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝากกระทืบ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  นี่แล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปก็ขอโทษเด้อ บายดูดนมเมียแล้ว